Welcome to E M S Online twenty twenty สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง E M S สอนภาษาอังกฤษติวสอบครับอ่าคราวนี้เราก็ยังอยู่ในเรื่องของ Know or Not นะครับก็คือรู้หรือไม่นะครับ เป็นคลิปที่สองฮะคราวนี้เราจะมาพูดถึงในเรื่องของคำคล้ายที่เรามักจะใช้ผิดฮะอ่าถ้าใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กันนะครับผม ลุยกันเลย คราวนี้ฮะถ้าเราอยากจะทราบว่าเฮ้ยไอ้คนคนนี้นะครับ เราจะพูดภาษาอังกฤษเขาได้ไหมเนี่ยนะครับ เราจะพูดภาษาอังกฤษว่าอะไรฮะอ่าดูนะครับประโยคที่หนึ่งเนี่ยประโยคที่หนึ่งคือ Do you speak English? Do you speak English? หรือว่าประโยคนี้ฮะ Can you speak English? Can you speak English? เราจะเลือกใช้ตัวไหนดีครับ ถ้าเกิดเฮ้ยเราเนี่ยอยากจะพูดภาษาอังกฤษกับเขาเนี่ยนะครับ แต่เราไม่รู้ว่าเขาพูดภาษาอังกฤษหรือเปล่านะ เราจะใช้ประโยคไหนฮะ เราจะใช้ประโยคนี้ครับ Do you speak English? อ่าเพราะว่ามันจะแปลว่า คุณเนี่ยพูดภาษาอังกฤษไหม คือโดยปกติเนี่ยคุณพูดภาษาอังกฤษหรือเปล่านะครับ เออ เราจะใช้ประโยคแบบนี้ในการถามเขานะครับ เอาแล้ว can you speak English ทำไมเราไม่ใช้ฮะ เพราะ can แปลว่าสามารถใช่ไหม โดยถ้าโดยปกติแล้วคนไทยอ่ะเราก็น่าจะใช้ได้ใช่ไหมเฮ้ยคุณพูดภาษาอังกฤษเป็นไหมพูดภาษาอังกฤษได้หรือเปล่า ก็ไม่น่าจะมีอะไรขัดข้องใจใช่ไหมครับ แต่ว่าในสำหรับชาวต่างชาติเนี่ยนะครับ มันอาจจะแปลอีกความหมายหนึ่งฮะเขาอาจจะเข้าใจว่าเป็นในเรื่องของเฮ้ยคุณนะพูดภาษาอังกฤษเป็นไหมเออ มันเป็นการดูถูกความสามารถเขาหรือเปล่าอะไรแบบนี้ฮะ ถ้าเราใช้เนี่ยนะครับ อาจจะมีการเข้าใจที่คลาดเคลื่อนกันไม่ได้ฮะ ดังนั้นเวลาถ้าเราอยากจะถามเขาว่าพูดภาษาอังกฤษไหม คุณพูดภาษาอังกฤษหรือเปล่า ให้ใช้คำว่า Do you speak English? แบบนี้ครับ อย่าลืมนะฮะ เดี๋ยวเขาจะโกรธเอานะครับ อ่า คราวนี้เราก็มาดูดิว่าภาษาอังกฤษเนี่ยนะครับ ไอ้คำว่าทุกวันกับปกติเนี่ย มันเป็นแบบไหนกันแน่ฮะ ประโยคที่หนึ่งฮะ I'm bored to death with everyday meal. I'm bored to death with everyday meal. แปลว่าโอ้ยเบื่อจะตายอยู่แล้วกับกับข้าวมื้อเดิมๆนะครับ อีกประโยคนึงฮะ So I start to cook meal every day. So I start cook meal every day. เออ ฉันก็เลยเริ่มทำอาหารเองในทุกๆวันนะฮะ อ่าคำว่า every day เนี่ยฮะ ถ้าเกิดเขียนติดกันเนี่ยนะครับ จะมีความหมายว่าเหมือนเดิม ปกติหรือว่าเป็นเรื่องทั่วไปฮะ เออ นะครับ เอาไปวางไว้หน้าคำนามนะ เออ ก็จะหมายถึงว่าสิ่งนั้นๆเนี่ยเป็นเรื่องปกติทั่วไปนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเขียน every แล้วก็เว้นแล้วก็ day แบบนี้นะครับ เออ จะแปลว่าทุกๆวันนะ เขียนต่างกันนิดเดียวครับ แค่เว้นวรรคตรง day แค่นั้นเองครับ ความหมายเปลี่ยนเลยฮะ ต่อมาครับ ระหว่างคำว่านางฟ้ากับคนตกปลาฮะเป็นยังไง ดูประโยคตัวอย่างผมฮะ She is like a fallen angel because of her kindness. She is like a fallen angel because of her kindness. แปลว่า เธอเนี่ย โอ้โห อย่างกับนางฟ้าตกสวรรค์แน่ เพราะว่าความใจดีของเธอ พูดง่ายๆก็คือ เธอเนี่ย โอ้โห ใจดีมากๆฮะ เปรียบเสมือนนางฟ้าเลยว่างั้นเถอะนะครับ ดังนั้นคำว่า angel นะครับ เออ ตรงนี้เขียนให้ถูกนะ angel แปลว่านางฟ้าครับ แต่ถ้าเขียนผิดเป็น angle คือสะกดด้วย A N G L E คือเขียน L มาก่อน E เนี่ย มันจะอ่านว่า angle angle มันจะแปลว่ามุมนะครับ หรือว่าคนตกปลาฮะ จากนางฟ้าตกสวรรค์ถ้าเขียนผิดอาจจะกลายเป็นคนตกปลาที่ต้องตกเรือก็ได้ครับ <laughs> นะครับ ระวังตรงนี้ด้วยฮะ ต่อไปครับ เอ๊ะคำว่าขนมปังหรือคำว่าเคราฮะเครารู้จักเคราใช่ไหมหนวดเคราเนี่ยนะครับ ประโยคตัวอย่างผมคือ That white beard man is trying sandwich bread. That white beard man is trying sandwich bread. แปลว่า ชายชราที่มีเคราสีขาวเนี่ยนะครับกำลังกินขนมปังแซนด์วิชอยู่ฮะ เออคำว่า beard นะตัวนี้คำว่า beard นะ อ่านว่า beard นะครับ แปลว่าเคราฮะ แต่ถ้าเกิดว่า bread จะสะกดด้วย B R E A D bread แปลว่าขนมปังเนี่ยนะครับ เขียนเนี่ยเกือบคล้ายกันเลยนะ ต่างกันนิดเดียวนะครับ ถ้าเราไปเขียนผิดอาจจะเป็น that white bread man อาจจะเป็นไอ้มนุษย์ขนมปังสีขาวก็เป็นได้นะ เออ ระวังเขียนผิดนะครับ ต่อมาฮะคำว่าประหยัดหรือว่าปลอดภัยนะ เออ ประโยคตัวอย่างของผมก็คือ He wondered that his saved money is now safe. He wondered that his saved money is now safe. แปลว่าเขาสงสัยว่าเงินที่เขาออมไว้เนี่ย มันยังอยู่ปลอดภัยดีหรือเปล่า มีคนมาจิกเงินเข้าไปหรือเปล่าฮะ เออคำว่า save ตัวแรกฮะ แปลว่าประหยัดหรือว่าแปลว่าออมฮะ แต่คำที่สองนะฮะ ที่สะกดด้วย F E เนี่ยนะครับ อ่านว่า safe เหมือนกันนะฮะ แต่ว่ามีความหมายว่าปลอดภัยนั่นเองครับ เหมือนกันนะ เวลาที่เราจะใช้นะครับ ก็ให้สังเกตในเรื่องของการสะกดนิดนึงฮะ เพราะว่าถ้าเขียนผิดปุ๊บ ความหมายมันเปลี่ยนทันทีฮะ อ่าดูต่อมาครับคำว่ากว้างกับกระดานนะกว้างกับกระดานนี่เขียนใกล้เคียงกันเลยครับ ประโยคตัวอย่างฮะ A new whiteboard is set beside the broad stairs. A new whiteboard is set beside the broad stairs. แปลว่ากระดานไว้บอร์ดสีขาวเนี่ยกระดานขาสีขาวของเราเนี่ยนะฮะก็คือถูกติดตั้งไว้ที่ข้างๆทางบันได บันไดนี่ไม่ใช่บันไดธรรมดาต้องเป็นบันไดที่กว้างด้วยครับ เพราะว่าใช้คำว่า broad นะฮะดังนั้นคำว่า board ตัวแรกนะฮะอ่านว่า board แปลว่ากระดานนะฮะเออตัว R ไปอยู่ด้านหลังนะ แต่ถ้าเกิดว่าตัว R มันขึ้นก่อนนะฮะตัว R ขึ้นก่อนก็จะอ่านว่า broad broad อ่า broad แปลว่ากว้างครับอ่าสะกดต่างนิดเดียวไม่ได้นะเออตรงนี้แหละครับให้เราระมัดระวังฮะคราวนี้ฮะระหว่างคำว่าระฆังกับคนสวยฮะเออมันมันต่างกันยังไงฮะดูประโยคตัวอย่างเราครับ Mary is the most adorable bell. Mary is the most adorable bell. คำว่า bell ในที่นี้ฮะแปลว่าคนสวย เออ ดูนะคำว่า bell ในที่นี้แปลว่าคนสวยฮะ ถ้าเกิดว่าเราไปเขียนผิดเป็นเขียนว่า bell แบบที่ไม่มีตัว e ต่อท้ายเนี่ยนะครับ Mary จากเป็นคนสวยก็จะกลายเป็นระฆังที่งดงามทันทีฮะอ่าตรงนี้ระวังให้ดีครับผม ต่อมาครับ ในเรื่องของช่วงเบรกหรือว่าหรือว่าเบรกรถยนต์ช่วงพักหรือว่าเบรกของรถยนต์เนี่ยนะครับ เขียนคล้ายกันนะ เออ ระวังให้ดีนะครับ ประโยคตัวอย่างฮะ I think this is the time for taking a break. I think this is the time for taking a break. แปลว่า เฮ้ย ผมคิดว่าเนี่ยมันได้เวลาที่เราจะได้พักกันแล้วฮะคำว่า break ตัวแรกเนี่ยนะแปลว่าช่วงพักครับ หรือถ้าเป็นคำกริยาก็จะแปลว่า แตกหักนั่นเองฮะคำว่า take a break ก็เลยแปลว่าช่วงพักนั่นเองครับ แต่ถ้าเกิดว่าคำว่า brake แบบนี้ฮะสะกดไม่เหมือนกันนะ ตัวนี้สะกดด้วย B R A K E brake ตัวนี้แปลว่าเบรกของรถยนต์นั่นเองฮะ ถ้าเกิดเราไปเขียนผิดเป็น taking a break ที่สะกดด้วย B R A K E เนี่ย ก็จะกลายเป็นว่า เฮ้ย มันถึงเวลาแล้วนะ ที่เราจะไปขโมยเบรกรถยนต์กันดีกว่าฮะ เอ้า การทำไมกลายเป็นงั้นฮะ เพราะว่าคำว่า take แปลว่าไปเอาฮะ แปลว่าเอาใช่ไหม take a break ที่เราสะกดผิดเนี่ย ก็เลยแปลว่าไปเอาเบรกรถยนต์นะครับ เออ นั่นไม่ใช่ฮะ ระวังให้ดีนะครับ ตรงนี้นะ เอาละ คราวนี้เรามาทิ้งท้ายด้วยว่าคุณจำตัวอักษรภาษาอังกฤษทั้ง ยี่สิบหก ตัวได้หรือไม่ฮะ บางคนอาจจะมานั่งท่องว่า A B C D E F G H I J K โอเค อันนั้นถูกต้องฮะ แต่คราวนี้ผมนะครับจะแนะนำการจำแบบนี้ฮะ ซึ่ง สอง ประโยคนี้นะครับ สอง ประโยคนี้ประกอบไปด้วยตัวอักษรครบทั้ง ยี่สิบหก ตัวฮะ เออ เวลาถ้าเกิดสมมติว่าเราจำไม่ได้ว่ามีอะไรบ้างก็มันก็ถือว่ามันเป็นวิธีการจำอย่างหนึ่งฮะ ยังไงก็ก่อนจบคลิปนี้ฮะ ก็ใครที่ยังไม่ได้กด subscribe นะครับ ก็ฝากกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยฮะ แล้วก็สำหรับใครเอาไปแชร์ในเฟซในเอาไปแชร์ต่อไปเนี่ยนะครับ ก็กดไลค์กดแชร์นะครับออกไปนะฮะ เพื่อเราจะได้ติดตามว่าเฮ้ยเดี๋ยวต่อไปมีอะไรมาใหม่ก็นะครับ เราจะได้ดูได้ก่อนใครเลยนะฮะ โอเคนะครับ ประโยคนี้นะฮะ ก็คือ the quick brown fox jumps over the lazy dog. The quick brown fox jumps over the lazy dog. ได้ไหมฮะ อีกรอบนะฮะ The quick brown fox jumps over the lazy dog. The quick brown fox jumps over the lazy dog. โอเค แล้วเจอกันฮะ